ปึ๊บสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะตอนนี้อยู่ใน Minecraft อย่างเคย แล้วก็อยู่กับคุณ
บอสครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับหลังจากที่ไม่ได้อัดมาพักหนึ่งนะมีปัญหานิดหน่อย คือเข้าในเซิร์ฟไม่ได้นะฮะก็เลยหยุดอัดไปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาปิดเพลงก่อน อ่ะโอเค นี่หลังจากคือตอนนี้เรามีบ้านนะฮะมีบ้าน มีรูปภาพโอ้ตกแต่งอย่างสวยมีเตียงนะฮะ แล้วก็หลังจากที่วันนั้น
ไม่โทรไม่ได้
หลังจากที่วันนั้นผมหลงทางนะครับ <laughs> ของเราเต็มเลยนะฮะดูนะฮะ
มาไงเจอไง
ของเราเต็มหีบนี่ผมกว่าจะหาทางมาบ้านเจอนะครับ จุดสังเกตผมคือหมาตัวหนึ่งฮะหมาไปไหนแล้ว หมาหาย
อ้าวแหลกมากตอนนี้
เหรอฮะ อ๋อใช่เมื่อกี้ผมเห็นโบ๊ทในฮามาชิเป็นสีฟ้านะครับค่อนข้างจะแหลกทีเดียวจะไหวไหมนั่นน่ะ
โอ้โห
ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ไหวอยู่
ตอนนี้คือหลังจากวันนั้นนะฮะที่โบ๊ทไม่ได้เข้าพอดีผมได้เข้ามาในเซิร์ฟแล้วก็ มันมี creeper ครับมันมี creeper โผล่มาตรงหลังบ้าน มี creeper มาหลังบ้านแล้วมันระเบิดตรงหลังบ้านครับ มันทำให้ผมตายครับแต่ว่าผมกลับเจอ เหมืองฮะเหมือนเป็นเหมืองก็คือเป็นพื้นที่หินนะฮะแล้วก็มีถ่านหิน ก็เลยถือว่าเป็นโชคชั้นหนึ่งสำหรับการตายของผมนะ
save ยังครับเดี๋ยวตายอีกเดี๋ยวไปเกิดที่ไหนไม่รู้
ยังยังยังนอนนอนด้วยเฮ้ยลืมปิดประตู
โอ้เด้ง
การนอนที่ดีอย่าลืมปิดประตูนะฮะ
มันอาจจะมีตัวอะไรเข้ามา ขัดขวางการนอนเราได้
เอ๊ะแล้วทำไมนอนแล้วมันไม่ไปวะ
อ๋อผมยังไม่ได้นอนเลยผมแรก
อ๋อ โอเค ดูถ้าจะแหลกหนักนะเนี่ยเราเนี่ย
หนักมากครับ
เนี่ยอนาคต
กำลังโหลด
อนาคตต่อไปเดี๋ยว
กำลังโหลดนี่อยู่ครับ
ตาโบ๊ทเขาจะมี single player นะฮะ เฮ้ย Enderman
โอ้ Enderman ครับ เอาไปแล้ว
Enderman ไปแล้ว นี่ครับมาดูเหมืองครับมาดูเหมือง นี่ฮะดูในนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาถึงก็เจอถ่านเลยอะ
ใช่ครับก็คือ creeper มันระเบิดนะครับแล้วผมเห็นถ่านพอดี ก็ทำให้เราเลยได้เหมืองอย่างนี้ออกมานะ
เออ อะไร
นี่ฮะโอ้โหดูสภาพเหมืองครับ
ผมขอเอาที่ขุดก่อน
อ่าโอเคโอเค
แต่ผมสงสัยหมาผมหายไปไหนนี่ดิ
นั่นน่ะสิผมจำได้มีหมาอยู่นะ
หมาผมหายไปแล้ว
อ้าว
ผมก็ได้ยินเสียงอยู่นั้นหายไปไหนไม่รู้อะ
อ้าว มาขุดดินลืมเอาพลั่วมาอีก มือก็ได้วะ
รู้สึกตอนนี้จะแหลก
คือถ้าใช้มือขุดดินเนี่ยมันจะไม่ได้แร่ชิ้นนั้นใช่ไหมฮะแร่ไอ้อะไรนะที่ทำไฟแช็กอะฮะ
อ๋อ ก็ได้อยู่นะครับแต่โอกาสมันจะน้อย
น้อยกว่ามีพลั่วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันก็จะเร็วกว่าด้วยครับขี้เกียจมานั่งตบนั่งโต๊ะ
อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่
โอเค
เอองั้นเราก็ทำพลั่วดีกว่า เราทำแบบหินแล้วกันนะฮะใช้ cobblestone นะฮะ
โอ้มีของกินแล้ว
เนื้อซอมบี้เลย
ตอนนี้ไม่มีอะไรกินแล้วผม
เขาเมาเนื้อซอมบี้ไปแล้วนะฮะ
ท้องเสียครับผม
งั้นเดี๋ยวผมเดิน
ที่ขุดไปไหน
งั้นเดี๋ยวผมเดินไปรอบๆนี้หาสัตว์แล้วกันนะ
โอเคครับผม
ผมจะลองไปล่าดูว่ามีวัวมีอะไรแถวนี้ไหม เผื่อเราจะได้ มีกินกันนะฮะ เออไม่เอาไม่เอากระดูก อย่าหันมายิงทางนี้โอ๊ย โอ๊ยไม่เอากระดูก
<laughs>
จะเอาวัว
โอ้ย
แม่งเป็น skeleton ซะงั้นฮะหาวัว
โอ้
คุณโบ๊ทไหวไหมเนี่ยถ้าจะแหลกจัด
อ้าว แหลกมากแล้วครับแต่พอได้ครับผม
พอได้นะฮะ ตอนนี้ผมเดินหาสัตว์ให้คุณโบ๊ทก่อนนะฮะว่าจะมีสัตว์อะไรให้เราล่าไหม โอ้แต่เกาะนี้มันล้างจริงๆนะผมเห็นแต่ skeleton archer
สเกลตันอาเชอร์เลยอะ
เฮ้ย โอ้ผมติดนิสัยเรียกมาจากแร่งนรกครับ
อ๋อ
ผมไม่อยากเดินไกลมากนะชีวิตผมหลงในชีวิต เดินเดินก็ชักจะกลัวกลัวเดี๋ยวจะหลงหรือเปล่า
<laughs> จากคลิปที่แล้วนะฮะ
นี่เราไม่เจอสัตว์จริงๆนะเนี่ย
ตีของแล้วของไม่ขึ้นเลยอะโอ้โหแหลกมาก
มา skeleton มาแม่นจริงมึงยิงมา มา เป็ดพะโลโอดิวโดโอมังกร
แป๊บนึงนะขอ
นี่ อ้าวโวตออกไปแล้วฮะ
แหลกเกินครับ
<laughs> แหลกจัดครับแหลกจัด ไหวไหมเนี่ย
อือหืออือหือ
ดีขึ้นบ้างหรือเปล่า
อ๋อ อืม ได้ของแล้ว
เราไม่เจอสัตว์เลยนะฮะ เกาะนี้มันเป็นโรคอะไรวะเนี่ย
ตอนตอนแรกเริ่มแรกทำไมมันเยอะจังเลยครับ
นั่นน่ะสิฮะจำได้ว่าเทปแรกที่เริ่มอัดนี้อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแกะ
ไหน
แกะหรือแพะวะ แกะ
ผมว่า ผมว่าแก
แกะเจอแกะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้แกะวิ่งผ่าน
เข็นมาก
ดูไอ้คอร์สมากไปจะเรียกจะเรียกแกะเป็นแพะทุกทีแล้วนะฮะ
<laughs>
ไอ้คอร์สเขาก็เรียกผิดตลอดไม่รู้เป็นโรคอะไร นี่ผมจะเดินกลับถูกไหมเนี่ย
สงสัยเขาติดป่างอะ
โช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  เราก็ได้แต่ขนนะฮะถ้าเจอแกะเราก็ได้แต่ขน
ถ้ามีเนื้อแกะจะดีมากเลยครับตอนนี้
อันนี้ที่ผมมี อันนี้คือผมต้องเอาชีวิตรอดผมเหมือนกันนะฮะอ๋อผมรู้แล้วเราทำไงเราต้องปลูกข้าวแล้วล่ะโบ๊ท
อ๋อข้าว
ใช่ไหม
ใช่ฮะทำขนมปังกินก็ได้นะ
เอออย่างนั้นจะดีกว่านะ พอดูเหมือนเกาะนี้จะจะให้หาวัวก็คงยากนะเนี่ย แล้วทางกลับ
แล้วเวลาเจอสัตว์ก็ผสมพันธุ์เลย
ใช่
อ่า
แล้วทางกลับอยู่ไหน เป็ดพะโล
ผมจะลองลงถ้ำก่อนนะ
ฮะ
ผมจะลองลงถ้ำก่อน อ่าตามแล้วเดี๋ยว
อ๋อ ในในเหมืองที่ทำไว้เหรอ
ลองขุดก่อน ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองปลูก ตอนนี้เรายังไม่มีจอบ ฉะนั้นเราต้องมาทำจอบ คือถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ รู้สึกมันจะเรียกเป็นอย่างอื่นใช่ไหมมันจะไม่ได้เรียกจอบแต่ในเวอร์ชันไทยภาษาไทยจะเรียกจอบ
อ่าครับ
นี
ไอ้ยนี่เจอหมาแล้ว
่ หมาอยู่ไหน
มาซ่อนอยู่นี่ครับ <laughs> อยู่ตรงเนี้ย
อ่าผมจะปลูกผมจะเริ่มแบบขุด ดูซิว่าใต้น้ำแข็ง พอทำให้เราสร้างบ้านได้ไหม พอจะทำให้เราทำนาได้ไหมนะ
โอ้ตอนนี้แหลกมากครับ
โอ้ไหวไหมเนี่ยคุณโบ๊ทสั่ง
โอ้โห ตอนนี้ยังเปิดกล่องเลยอ่าได้แล้ว
ไม่ไหวมั้งฮะน้ำตรงนี้น้ำตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ เราต้องหาน้ำที่ไม่เป็นน้ำแข็งฮะมาทำนาเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังไม่มีถังตักน้ำนะฮะ
งั้นเดี๋ยวผมคราฟให้ละกันนะฮะ
ทำตรงไหนจะทำข้างบ้านเหรอ
ข้างบ้านก็ได้ครับจะได้สะดวกต่อการเก็บ
เออก็ดีเหมือนกันฮะ เอาตรงไหนดี
อ้าว
นี่ดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะเล่น Harvest Moon นะฮะ
<laughs>
ตรงนี้เคลียร์ออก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  โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อ่า ขุดเป็นร่องไว้นะฮะ อ่านี่ แม่แหลมซะ อ้าวลืมพกซีดออกมาอีกโอ้
ก
ในในกล่องเรามีซีดกี่เม็ดครับเนี่ย
ำลองไปดูว่าตอนนี้ผมแหลกมาก
อ๋อห้ามีอยู่ห้ามีอยู่ห้า น่าจะพอดีที่ผมขุดไว้นะ นี่ครับยามที่เราไม่มีของกินเราต้องทำอย่างนี้ฮะ ในเมื่อเราหาสัตว์ไม่เจอ
ไม่รอถังไม่รอถังน้ำก่อนเหรอครับ
เออนั่นน่ะสิ ไหนฮะ เอาลุยลงเลยฮะลงเลยถังน้ำ นี่เป็นไงล่ะ เริ่มดูเริ่มดูเป็นนาขึ้นแล้วนะ
แหลก
ไหวไหมครับคุณโบ๊ทเนี่ย ไอรอนเราหมดหรือยังฮะเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
ยังเหลืออยู่หกอันครับ
อ๋อ
อยู่ในตัวผมครับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อ้าว
เราจะใช้วิธีการเร่งด่วนที่สุดนะฮะ เราจะใช้ผงกระดูก อ่าผงกระดูกอยู่ที่ผมแล้ว โชะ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 
อะไรโชว์โชว์โชว์
เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วแล้วก็ท่วมลงไปในทุ่งข้าวสาลีครับ
อ๋อ
ผมใช้ผงกระดูกแล้วครับตอนนี้ โตแล้วเอ้าเป็นน้ำแข็งซะงั้น
กำ <laughs> มีวิธีการแก้วิธีเดียวครับเอาไฟปักข้างๆมันก็
ได้ผลด้วยฮะ
ไม่นี่แล้ว ได้ครับผม
จริงนี่ เรื่องนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ย อ้าวแล้วพอเราได้ต้นข้าวนี้แล้วเราใช้อะไรขุดครับหรือว่าใช้มือขุดได้เลย
ใช้มือตีได้เลยครับ
อ๋อเอาดาบตีได้ไหมครับ
<laughs> ได้ได้ครับอะไรตีก็ได้ครับ
อ่าโอเค ทีนี้ผมก็จะยกข้าวให้คุณโบ๊ทไปนะ ชึบ แล้วเราก็จะปลูกใหม่นะครับจึ๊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 บ ทีนี้เราก็จะพอมีอาหารใช้นะฮะ เอ้าหมามาโดดขึ้นขึ้นลงลงอะไรตรงนี้ จริงๆผมยังมีผงกระดูกอีกนะฮะ ฉะนั้นผมก็สามารถปลูกข้าวให้โตขี้โกงได้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
โตขี้โกง
ผมมีอยู่สองอันอ่ะ
อ๋อ ผมมีอยู่สิบอันฮะ
<laughs>
เรียบร้อย โตแล้ว เอาละฮะ โอ้ คุณโบ๊ทเขาทำขนมปังกินเรียบร้อยแล้วนะ
อ่ารอดตายไปอีกวัน
ขนมปังทำไงฮะ แนะนำผมหน่อย
ก็จากการเอาข้าวมาคาบเรียงกันนะครับ
เอามาเรียง
เรียงยาวเลยครับ
ข้าวมาเรียงยาว เรียงเป็นแนวนอนแนวตั้งฮะ
ครับ แนวนอนครับ
อ๋อ นี่ครับ จะได้ขนมปังอย่างนี้นี่เอง อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็สามารถผลิตของกินได้แล้ว สวดยอดไปเลยโลกเพี้ย
<laughs>
อ่า เริ่มมืดแล้วนะฮะ ตอนนี้บ้านเราก็มี
เริ่มอันตราย
ตอนนี้บ้านเราก็มีนานะครับ มีนา บ้านเรามีเหมืองนะฮะ คิดว่าคงจะทำชุดนี้อีกสักประมาณอีกสองเทปนะฮะ น่าจะหมดกับชุดนี้นะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะรอคุณโบ๊ทเขาทำซิงเกิลแล้ว
<laughs> เอาเลยนะครับ
<laughs> เอาเลยเด้ คนดูเขารอดูอยู่ปะโท เวลากลางคืนของ Minecraft ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ ค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
<laughs> แหลกจนตกปลาไม่ได้เลยฮะ
อ๋อ นี่ตกปลาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ คุณโบ๊ทเขาทำเบ็ดแล้วนะฮะ เบ็ดนี่ใช้ใยแมงมุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช้สอง ครับก็ stick สามอัน
สติ๊กสามอัน เรียงเป็นเฉียงหรือเปล่าฮะ
ครับ stick เฉียงครับแล้วก็เอาใยมา ตรงขอบเนี่ยครับ
ทดลองนะฮะ อ๋อ วางงี้ เอ้า ลืมเอาใยออกมาแล้วจะทดลองให้ดูได้ยังไง เอ๊ะ อ๋อ ใยหมด
ต้องข้าวจากแมงมุมเอานะครับ
ต้องเอาแมงมุมมา ต้องเอาแมงมุมมาสังเวยนะฮะ
ทำไมข้างนอก creeper มันเยอะจังเลย
นั่นนะฮะ แมปนี้เซิร์ฟเวอร์ผมนี่เป็นอะไรที่แบบงงมาก ผมเดินไปไหนก็เจอ creeper ผมตายสี่ห้ารอบแล้วก่อนที่คุณโบ๊ทจะเข้ามาเนี่ย เอ้า skeleton มาอยู่ตรงนานะฮะ เฮ้ยมึงสนใจนากูเหรอ สนใจนากูเหรอสนใจนากูเหรออืมเป็ดพะโลโอดิวโดโอมังกร
นี่คือ <laughs> ไม่มีปลากินเบ็ดสักตัวเลย
มันน้ำแข็งนะฮะผมว่าน่าจะหายากนะ creeper ระวัง
โอ้ creeper จะมา
โบสโบสออกมา
เฮ้ยได้แล้ว ออกมาครับ แต่มันแหลก
โบสออกมา เอาละเฮ้ยอย่าพาวิ่งเข้าบ้านอย่าพาวิ่งเข้าบ้านวิ่งออกมาห่างๆ
มันแหลก แหลก
เรียบร้อยโอ้ เป็ดพะโล
ถ้าเกิด
อ้าวหมาเป็นไรอ่ะ
อ้าว หมาเป็นไร
อยู่ๆเหมือนหมาโดนโจมตีฮะ creeper นี่ creeper นี่ถ้าอยู่ในน้ำนี่จะไม่ระเบิดใช่ไหมฮะ
หมาตาย ระเบิดครับแต่ว่ามันจะอุ้ย
มันจะอะไรฮะ
มันจะระเบิดน้อยครับแบบว่าแรงระเบิดไม่เท่ากับที่อยู่บนบกครับ
อ๋อ นี่ผมต้องวางไฟไว้ทุกช่องเลยนะเนี่ยนาเนี่ย
รู้สึก
พอเว้นช่องไหนไว้ช่องหนึ่งน้ำแข็งเกาะทันทีเลยนะ เอาคุณโพสโดนแมงมุมอีก ระวังซอมบี้
ตอนนี้ผมแหลกมากเลยครับ
โอเคโอ้
ไม่รู้อะไรทางนั้นเลยครับตอนนี้
เอ้ยหมากัดผมตายอ่ะ
เอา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 
ของผมตกกระจายเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมแหลกมากเลย
ไอหมาเลว ไอหมาเลวไอหมาทรยศ
โอ้ นี่ครูไปตีหมาใช่ไหมเนี่ย เขาจะนี่
น่าจะพลาดครับพลาดพลั้งไปตีโดนหมา
<laughs> เขาจะโกรธเอานะครับ
โอ้หมามันใจร้ายอ่ะ ซอมบี้มาอีกแล้วนะฮะทำไมมันชอบมาแหยมกับแถวนี้จังเลยนะฮะ เอ้ยอย่ามายุ่ง
ตอนนี้
ไปพะโลโอดิวโดโอมังกร นี่หมัดเปล่าเป็นไงล่ะ หมาคุณโบ๊ทดุมากนะฮะผมไม่ยากผมไม่กล้ายุ่งเลยนะ
<laughs> หมาเป็น อะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยครับ
โอ้พอเลี้ยงแล้วมันก็ดีนะฮะแต่ว่า มันก็ดีกับมันก็ดีกับเจ้าของมันนะฮะมันไม่ดีกับเพื่อนเจ้าของนะฮะ
<laughs>
โอ้โหทำร้ายกันได้
เวลาหมา เวลาหมาอยู่เป็นหมู่อ้าวหลุดเลยครับ
อ้าวโบ๊ทหลุดไปแล้วนะฮะ เวลาหมาอยู่เป็นหมู่ทำไมฮะ
ถ้าเกิดเราไปตีตัวหนึ่งมันก็จะลุมเลยครับ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเลย
คือลุมสกรรมเลยครับ
เวรกรรมชีวิตจริงๆ
แล้วตอนนี้ผมอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมทำดาบไอรอนไว้ใช้แล้วนะ เพราะผมรู้สึกว่าเซิร์ฟผมนี้ต้องมีดาบนะฮะ
นี่ผม ไม่มีดาบนี่อยู่ไม่รอด
<laughs> นั่นมาสิ นาเรากำลังสวยนะครับ นาเราโอ้สวยมาก ขุดขยายพื้นที่ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยนอน จริงๆเป้าหมายของเกม Minecraft คืออะไรครับ พอจะรู้ไหมคุณโบ๊ท
เป้าหมายอะครับเขาคือ คือเขาจะให้ไป การหาแร่อะครับแล้วก็สร้างบ้านพวกเนี้ยครับเป้าหมาย
อืม จุดสูงสุดก็แล้วแต่ผู้เล่นแล้วเนาะ
แร่แล้วก็ อ่าครับ
อ่า ผมเคลียร์บริเวณนี้ไว้ขยายนาเพิ่มนะ เอ้ยไอหมานี่ก็เดินมาขู่ตลอดเว้ย
<laughs>
อย่ามายุ่งกูนะ น่ะ เดี๋ยวเหอะ อย่านะก็มีดาบไอรอนนะหมานะมึงอย่านะ น่ะน่ะน่ะ
ผมแหลกมากตอนนี้
อืมอ่าเข้าไป งั้นโอเคครับตัวนี้ก็คงจบเทปเท่านี้ก่อน พอคุณโบ๊ทก็แหลกมากนะฮะน่าจะไม่รอด <laughs> ก็คือว่าตอนนี้เรามีตอนนี้เรามีนานะครับ
แหลกมากโอ้
เรามีเหมืองแล้วก็เมื่อกี้ก็มีวิธีทำของการทำขนมปังนะ แล้วก็เทคนิคการ ปลูกข้าวโดยใช้ผงกระดูก ซึ่งก็พอให้คุณเอาชีวิตรอดไปได้อีก สองสาม วันนะฮะ แต่นี้ก็ยาวนะ มีข้าวก็พอได้ช่วยเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าได้เนื้อจะดีกว่านะ
ครับ เนื้อที่สูงนะครับผม
ใช่ ต้องเป็นเนื้อที่สุกนะครับ ถ้ากินเนื้อดิบจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะทำให้ท้องเสียนะครับ
<laughs> จะเกิดอาการเมาเนื้อ
แล้วก็เพิ่มนิดเดียวเอง
แถวบ้านผมเรียกอาการเมาเนื้อ
แต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าผมจะเห็นไอ้นี่นะวัว
เห็นอะไรฮะ
เห็นวัวครับ
เห็นที่ไหนครับ
เห็นโน่นนะกลางทะเลน้ำแข็ง
กลางทะเลน้ำแข็ง
อ่าครับเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่ง
วัวไปอยู่ทำบ้าอะไรตรงนู้น โอ้โอเคครับงั้นเดี๋ยวไว้เทปหน้านะเราจะไปล่าวัวกันทั้งนั้น
อ่าครับ
เอาครับเทปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ มานอนกันมานอนกันมานอนกัน
อ่าสวัสดีครับผม
มานอนกันนอนกัน
งั้นนอนก่อนกัน
นอนนอนนอนโอเคครับผมไว้เจอกันเทปหน้าครับ
<laughs>
เอาคุณโบ๊ทบ๊ายบายหน่อยอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ